สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับวันนี้นะครับมีรถสวยๆเข้ามาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เรียวๆเลยนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับเป็นเจ้า Corolla Altis นะครับปี สองพันสี่ หนึ่งจุดหก อี นะครับตัวนี้นะรถวิ่งน้อยแค่ สองแสน โลนะครับผมรถสภาพสวยมากๆนะครับพร้อมใช้เลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับยังไงนะเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนนะครับว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงนะนี่นะครับรถเข้าใหม่นะครับล่าสุดเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับอ่าเรามาถ่ายนะครับลงช่องให้ลูกค้านะครับ เอฟ ซี ให้ดูก่อนเลยนะครับผม ว่ารถสวยแค่ไหนนะครับรถเพิ่งมานะครับ บอกเลยว่าสภาพนี้นะใครที่หาอยู่นะครับ รถใช้งานบอกเลยคันนี้สวยมากๆนะครับ ให้ดูนะครับรอบคันเลยล้อมงล้อแม็กสวยมากนะครับยางสวยมากๆนะครับ เนี่ยครับตัวนี้นะครับข้างประตูนะครับจะมีรอยบุบอยู่นิดนึงนะครับแค่นิดเดียวตัวนี้นะครับผม ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม เนี่ยครับชุดแต่งสกงสเกิร์ตนะครับสวยมากๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับให้ดูกันเลยนะครับผมสเกิร์ตนะครับชุดแต่งสวยๆเลยรอบคันเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งจุดหก อี นะครับปี สองพันสี่ นะครับผม สภาพนี้บอกเลยนะครับสวยมากๆนะครับนี่ครับ ให้ชมกันเลยครับจะๆเลยนะครับผม มาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยเข้ามาปุ๊บรีวิวให้เลยนะครับ เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผมถ่ายให้ชมกันเลยนะครับผม นี่ครับสวยจริงๆครับรถ นี่ครับ สวยมากๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ครับรถจะมีนะครับมีตำหนินะครับ ตรงนี้นะครับหน่อยนึงนี่ครับเป็นรอยบุบลักยิ้มนิดนึงนะครับตรงนี้นะ มันไม่มีผลแน่นอนครับ โดยรวมสีนะครับเต็มร้อยนะครับไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไง พาไปดูภายในภายในกันนะครับสวยแค่ไหนนะครับผม นี่ครับให้ชมกันเลยนะครับ สวยจริงๆครับ นี่นะครับ เครื่องนะครับนิ่งๆเลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับคานเดิมๆเลยนะครับผม ทุกอย่างสวยมากนะครับคานเดิมนะครับเบ้าชงเบ้าโช้คเดิมเพจอยู่ครบนะครับทุกอย่างเนียนมากนะครับผมสะอาดมากนะครับเครื่องนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับผมตัวนี้นะเพจอะไรอยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้นะฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับเจ้าของเดิมนะครับดูแลดีมากๆเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับตัวนี้นะอาจจะมีฝุ่นตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับยังไงนะครับฝากด้วยครับเครื่องนิ่งๆเลยนะครับตัวนี้สตาร์ทอยู่นะครับเครื่องนิ่งมากไม่มีดังไม่มีสั่นเลยนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวยังไงเราไปชมท้ายอีกทีนะครับนี่ครับ ชมด้านท้ายก่อนนะครับผมว่าสภาพยังไงนะนี่ครับสวยๆเลย ท้ายเดิมๆสวยๆเลย
ครับก็เดี๋ยวมาดูท้ายรถกันนะครับผมเนี่ยครับรถไม่เคยแก๊สนะครับไม่เคยเจาะเลยนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับรถเดิมๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ ไม่เคยเจาะแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรถบ้านนะครับยังไงสภาพพร้อมยางอะไหล่สวยๆเลยนะครับผมนี่รอยเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까?
โอเคครับก็เรามาลองขับกันนะครับว่าเนี่ยช่วงล่างนะครับบอกเลยว่าแน่นมากนะครับไม่มีเสียงดังกุกกักเลยนะครับเพราะเจ้าของเดิมนะครับเก็บช่วงล่างมาใหม่หมดแน่นๆเลยนะครับนุ่มมากขับนี่เหมือนรถป้ายแดงเลยคันนี้นะผมบอกเลยไม่มีเสียงดังกุกกักนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะเนี่ยครับเดี๋ยวเราขับข้างหน้าเนี่ยลองเลี้ยวซ้ายให้ดูเลยครับ ดูครับเนี่ยครับรถขับดีมากๆนะครับ อัตราเร่งดีเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ ระบบระบบนะครับ การเร่งอัตราเร่งถือว่าดีมากๆนะครับ ผมรถนะครับนิ่งมากวิ่งทางไกลนี่นิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีส่ายนะครับ ผมช่วงล่างดีนะครับล้อยางยางนี่ปลายปียี่สิบสองเลยครับเป็นยางใหม่เลยนะครับ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ดอกแน่นๆเหมือนป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวให้ลองขับนะครับ ทางขรุขระให้ดูก่อนนะครับเนี่ย เนี่ยครับเราขึ้นเนินนะครับ ผมนี่ ตกลงตกหลุมขึ้นนะครับ ไม่มีดังกุกกักแน่นอนครับนี่ครับแน่นทุกล้อนะครับ ช่วงลงช่วงล่าง firm มากนะครับ เดี๋ยวขึ้นนะครับนี่ข้างบนลูกเนินระนาดนะครับ ตกลงมานะครับ ไม่มีดังแน่นอนครับ คันนี้การันตีเลยครับว่าช่วงล่างขับดีนุ่มนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เก็บงานมาหมดแล้วช่วงลงช่วงล่างนะครับ ผมสมบูรณ์เลยนะครับ อัตราเร่งการขับถือว่าดีมากนะครับคันนี้นะ เร่งนิดเดียวนะครับรถพุ่งเลยโอเคครับนี่ครับก็เดี๋ยวนี้มาแจ้งรายละเอียดอีกทีนะครับ เป็นเจ้า Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก อี นะครับรถคันนี้นะ เป็นรถนะครับ สภาพนี่สวยมากๆนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เก็บงานค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ อะไรเสียอะไรพังก็คือดูแลกันตลอดนะครับ รถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ วิ่งแค่ สองแสน โลนะครับ ไม่เคยแก๊ส หนึ่งจุดหก อี นะครับ ตัวนี้นะ สีนะครับสวยนะครับ บอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะมีริ้วรอยนิดหน่อยที่แจ้งไปนะครับ ผมก็อาจจะมีรอยลักยิ้มนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีผลแน่นอน สีนะครับ สวยทั้งคันนะครับ ตัวนี้นะล้อแม็กนะครับ พร้อมยางขอบ สิบหก นะครับ เจ้าของเดิมใส่มาให้แม็กยางใหม่ๆเลยนะครับ ยางนุ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขับดีมาก ช่วงลงช่วงล่างแน่นนะครับ ไม่มีดังไม่มีกุกกักให้กวนใจเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ขับมาจากชลบุรีร้อยกว่าโลนะครับ กลับมาถึงสมุทรปราการนะครับ บอกเลยว่าขับดีมาก นุ่มนะครับ แอร์เออเย็นเจี๊ยบนะครับ ผม ขับดีมากๆนะครับ คันนี้นะ ใครที่หารถนะครับ ใช้งานอยู่ผมฝากคันนี้ไว้เลยนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปแล้วสนใจนะครับ รีบโทรก่อนนะครับ ก่อนที่จะไม่ทันคนอื่นนะ ถ้าเกิดสนใจจริงๆรีบโทรมานะครับ คันนี้นะครับ ผมเปิดไว้ค่าแค่นะครับ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แค่นั้นนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใครที่สนใจนะครับ ผมมีบริการจัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะ ผมจะจัดส่งให้ฟรีนะครับผม คันนี้นะ ภาษีหมดปี หกเจ็ด ปลายปีเลยนะครับผม เอาไปนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ บอกเลยนะว่าสวยมาก ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ช่วงลงช่วงล่างแน่น เกียร์เกอร์ดีหมดนะครับ ขับดีมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง นะครับ ดูรถที่สมุทรปราการเทพรักษ์นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกมานะครับ ผมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ยังไงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ อัลติส โคโรล่า หนึ่งจุดหก อี นะครับ วิ่งน้อยแค่ สองแสน โล โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지. Yeah.
깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright.